เวลาประมาณ 9:30 น.นะฮะณด้านหน้าถ้ำเย็นนะฮะณด้านหน้าถ้ำเย็น ได้มีน้ำซึ่งดันออกมาจากข้างล่างพื้นดินนะฮะได้มีน้ำซึ่งดันออกมาจากข้างล่างพื้นใต้พื้นถ้ำนะฮะ ไหลออกมานะฮะ โอ้ปีนี้ รู้สึกว่าจะเป็นปีแรกนะอยู่ถ้ำเมืองนะมา15 พรรษาแล้ว เพิ่งเคยพบเคยเห็นนะฮะน้ำดันออกมาจากข้างล่างนะฮะ บริเวณด้านหน้าถ้ำเย็นนะฮะบริเวณด้านหน้าถ้ำเย็น ได้มีน้ำดันออกมาจากข้างล่างใต้ถ้ำนะใต้ถ้ำด้านหน้าถ้ำเย็นนะฮะ ก็น้ำใสฮะน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์นะฮะน้ำใสดีนะที่เห็นนี่คือด้านหน้าถ้ำเย็นนะน้ำแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะญาติโยมทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าวัดถ้ำเมืองนะนี่ อยู่ในระดับต้นๆอันดับที่3ของประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นต้น กำเนิดของแม่น้ำปิงนะฮะ น้ำที่ดันออกมาจากด้านล่างน้ำที่ดันออกมาจากด้านล่างข้างๆถ้ำเย็นนะแสดงว่าลึกลงไปใต้ถ้ำนะเป็นเส้นทางน้ำใหญ่นะฮะจึงมีน้ำไหลออกมานะฮะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ โอกาสที่ วัดถ้ำเมืองนะจะน้ำท่วมคงไม่มีฮะเพราะว่าอยู่ในอันดับ3อันดับ3ต้นๆอันดับ3ของประเทศไทยนะความสูง แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำปิงด้วยนะฮะห่างจากวัดถ้ำเมืองนะไปประมาณ3 กิโลเมตรนี่ก็จะเป็น ต้นกำเนิดแม่น้ำปิงงั้น น้ำศักดิ์สิทธิ์ นะ รับชมภาพกันนะฮะน้ำนะฮะ น้ำจากวัดถ้ำเมืองนะนะ ก็จะไหลลงไปนะไหลลงไปด้านล่างก็ไป ที่อำเภอเชียงดาวแล้วก็ผ่านแม่แตง แล้วก็เข้าสู่เมืองเชียงใหม่นะฮะก็ขอให้ ท่านทั้งหลายที่อยู่ด้านล่าง อยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่นะก็ได้เตรียมตัวกันนะฮะ ตอนนี้ที่ต้นกำเนิดแม่น้ำปิง วัดถ้ำเมืองนะ มีน้ำฮะมีน้ำไหลออกมาจาก ด้านล่างของถ้ำฮะด้านล่างของถ้ำก็รู้สึกว่าจะไหลค่อนข้างแรงนะฮะ ตามภาพคลิปวิดีโอที่ท่านกำลังได้รับชมขณะนี้นะฮะ ต้นกำเนิดแม่น้ำปิงนะวัดถ้ำเมืองนะ ได้มีน้ำดันซึ่งมาจากด้านล่างถ้ำ ดันมานะดันมา นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทัง สีวลีจัมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ เจริญสุขสวัสดีโชคดีมีชัยนะฮะวันนี้วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมฮะเวลาประมาณ 9:40 น.นะฮะ ที่วัดถ้ำเมืองนะตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะซึ่งเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำปิงนะฮะอยู่ติดชายแดนพม่านะฮะ ได้มีน้ำนะน้ำล้นเอ่อมาจากด้านล่างนะได้มีน้ำล้นเอ่อมาจากด้านล่างข้างล่างลึกลงไปนะ ที่บริเวณ ด้านหน้าถ้ำเย็นนะด้านหน้าถ้ำเย็นนะภาพที่เห็นนะคือน้ำเขาดันขึ้นมานะน้ำเขาดันขึ้นมาจากด้านล่างลึกลงไปด้านล่าง น้ำเขาดันขึ้นมาน้ำดันขึ้นมาจากด้านล่างใต้ถ้ำซึ่งลึกลงไปนะฮะ ซึ่งลึกลงไปนะจากภาพที่เห็นนะน้ำได้ดันขึ้นมานะดันขึ้นมาดันขึ้นมาแล้วก็ไหล ลงสู่ ลำธาร ไหลลงสู่ลำธาร ข้างๆถ้ำเย็นนะไหลลงสู่ลำธารข้างๆถ้ำเย็น ปีนี้น้ำมาเยอะนะฮะ น้ำมาเยอะมาเยอะมากก็ขอให้ทุกท่านที่อยู่ ด้านล่าง ตั้งแต่ อำเภอแม่แตงแม่ริมและอำเภอเมืองเชียงใหม่นะให้ ระวังกันด้วยนะ น้ำจากต้นกำเนิดแม่น้ำปิงนี้นะซึ่งดันมาจากด้านล่างถ้ำข้างๆถ้ำเย็นเนี่ยก็จะไหลลงไปสู่ อำเภอแม่แตงอำเภอแม่ริม และก็เข้าสู่ตัวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านรักษา สุขภาพรักษาเตรียมตัวป้องกัน ภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะฮะสาธุสาธุสาธุ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆาบูชา อัคคีทานังวาลังคันทัง สีวาลีจมหาเทลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาติโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ